ผมขออนุญาตพูดไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมนะ มี สิ่งหนึ่งที่หายไปจากบ้านเรา เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวกับงานศพแล้วก็ เกิดการวิตกจริตของเราท่านทั้งหลายนะครับว่าใครก็ตามที่ปลูกต้นไม้ชนิดนี้ บ้านนั้นจะมีคนตาย ใครก็ปลูกใครก็ตามที่ปลูกดอกไม้ชนิดนี้บ้านนั้นจะมีคนเจ็บป่วยนะครับ ซึ่งดอกไม้ไม่เกี่ยวต้นไม้ไม่เกี่ยวอยู่ที่ใจของเรานะครับสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือดอกซ่อนกลิ่นนะครับดอกซ่อนกลิ่นมีความหมายหรือเกี่ยวกับงานศพอย่างไร ในสมัยก่อน ดอกซ่อนกลิ่นเป็นดอกไม้ใช้ประดับงานศพ เพื่อดอกซ่อนกลิ่นนี้เป็นดอกไม้ที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่งคือสามารถ ซับกลิ่นศพซับกลิ่นเหม็นของซากศพหรือว่ากลิ่นเหม็นของอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาถึงบอกว่าถ้าปลูกดอกนี้แล้วจะไม่มีกลิ่นเหม็นเพราะว่าดอกนี้จะซ่อนกลิ่นเอาไว้นะครับซึ่งคนโบราณก็ฉลาดนะครับก็เอาดอกไม้เนี้ยนะครับผมมาประดับโลงศพซึ่งสมัยก่อนนะไม่มีหรอกฟอร์มาลีนไม่มีตู้เย็นนะครับ เอาไว้สามวันนี้ไม่ได้เลยนะฮะน้ำเหลืองย้อยแล้วนะกลิ่นเหม็นทีเดียวนะครับซากศพของมนุษย์เนี่ยนะครับ คนโบราณก็ใช้ดอกซ่อนกลิ่นเนี่ยมาประดับ โลงศพเอาไว้มากๆเพื่อที่จะบรรเทากลิ่นเหม็นของซากศพได้นะครับ แต่พอทีนี้พอเราเห็นอย่างนั้นเข้าก็เอ้ยอย่าไปปลูกนะไอ้ดอกซ่อนกลิ่นเนี่ยถ้าปลูกแล้วบ้านนั้นจะมีคนตาย พระพุทธองค์พูดไว้ว่าบ้านบ้านไหนไม่มีคนตายหาไม่มีแน่นอนครับทุกๆบ้านมีคนตายแน่นอนนะครับผมนะจึงจะคนเราวิตกจริตกันไปเองนะครับว่าปลูกต้นไม้ชนิดนั้นปลูกต้นไม้ชนิดนี้อาจจะมีคนตายเดี๋ยวก็มีคนตายเดี๋ยวก็มีคนป่วยความจริงมีทั้งคนป่วยทั้งคนตายอยู่ในบ้านนั้นแน่นอนนะครับลองคิดดูนะครับผมนะบางทีเราก็วิตกจริตกันจนเกินเหตุนะครับ